สาธุ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ข้าพเจ้าก็ขออวยพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถ้าประชาชนทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจมีพลานามัยที่แข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขต่อชีวิตเถิดเจ้าคุณ คือนางมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยาค่ะ ก็รู้จักเพราะว่าลูกสาวน่ะเขาเป็นคนไป ทานแล้วก็เขาได้ผลเขาก็มาบอกแม่ แม่ก็เลยต้องทานตามลูกไปด้วย แต่ได้ผลดีมากทีเดียวค่ะ <laughs> ผลต้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอไปรับประทานขึ้นแล้วก็มันได้ผลดีก็เลยต้องทานต่อจนทุกวันนี้แหละค่ะ ตอนนี้เดินไม่ค่อยจะไหวเดินแล้วหัวเข่ามันอ่อนไปอ่อนมา เดี๋ยวนี้แข็งแรงวิ่งเวิ่งได้เลยรู้สึกสบายขึ้นมากเลยไม่ใช่ชมนะคะนี่พูดจริงๆนะคะ ปีนี้อายุดิฉันน่ะ88แล้วนะคะ รู้สึกว่าแข็งแรงดีมากทีเดียวตั้งแต่ลูกเขาได้นำให้ทานนี่เลยค่ะ ดีจริงๆนะคะโอ้ยเมื่อก่อนนี่ ขี้งอแงอ่อนเพลียเดินไปไหน2 ก้าวรู้สึกมันจะเหนื่อยเดี๋ยวนี้รู้สึกเดินได้สบายมากวิ่งเวิ่งได้ เดี๋ยวจะหาว่าคุย ดิฉันคิดว่าเวลานี้ดิฉันตั้งแต่ทานยานี่รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าแยะเชียวค่ะ อยากจะแนะนำให้คุณทานกันนะคะจะได้แข็งแรงเหมือนดิฉันไงคะ
เคยไปภูเก็ตไหมคะ
ไปโทษสมัยสาวๆนะสองคนก็แฟนหม่อมหลวงรุจิราไปภาคมาไปภาคหนังเสียงเข้า ออกทางภูเก็ตเขาก็มีรถมารับแล้วก็แห่ไปตีกลองมารุจิรามาเสียภาคหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรนะตั้งแต่ทุกจังหวัดตั้งแต่ประเทศไทยมาเนี่ย
ค่ะ ไปหมดทุกจังหวัดเลยเหรอจ๊ะ
ทุกจังหวัดเลยอ่ะ
อ๋อ
คือว่ามันเองลูกอยู่กับบ้านจ้างคนไทยเลี้ยง
จ้ะ
กว่าเขาจะกลับมาทีนะเป็นปีนะ
เหรอ
ตลอดนะตลอดถึงใต้เลยทุกจังหวัดเลยแหละ
เหรอคะ
ถ้าผ่านมาหมดโหผ่านมาแล้วทุกจังหวัดเลย
แล้วไปภูเก็ตไปทะเลหรือเปล่าคะ
ภูเก็ตก็ไปทุกจังหวัดอะทางใต้ก็ทุกจังหวัดทางเหนือก็ทุกจังหวัดเลย
แล้วไปเที่ยวเกาะไหมที่ภูเก็ต
ภูเก็ต
ไปเกาะไหมคะ ไปเหรอคะนั่งเรือไปเหรอ
ไปภูเก็ตก็ไปภาคหนังที่ภูเก็ตนี่แหละ
อืม
รุจิรามารศรีเสียงดังดัง ดังสมัยก่อนนี่ดังมากเลย
เออ เหรอคะ
สองคนผัวเมียเนี่ยไปทั้งเหนือไปทั้งใต้ไปทีเป็นเกือบเป็นปีอ่ะ
เหรอคะ
ทุกจังหวัดเลยทุกจังหวัดจังหวัดละ5 วันจังหวัดละ2 วันจังหวัดตลอดเหนือถึงเหนือทางใต้ก็ทางใต้ตลอดทางใต้เลย
อืม มีหน้าทุกวันนี้
เอาหนังไป อันเช่าไป
เหรอ
ก็หนังนะภาคมาตลอดไปทุกจังหวัด
อืม หนังทั้งเรื่องพากย์กันสองคนผัวเมียเหรอคะ
สองคนผัวเมียนั่นแหละ
พากย์ทุกตัวเลย
ภาพทุกตัวเลย
อืม
หนังทั้งเรื่องภาคสองคน
โอ้โห
ไปที่โอ้โหเป็นเดือน
เหรอคะ
ที่บ้านน่ะ จ้างให้จ้างกันเลี้ยงลูก
อืม
เราสองคนผัวเมียก็ออกแหละกว่าจะมา ทีกว่าจะมาถึงลูกที3 เดือน4 เดือน
แล้วเคยไปพากย์หนังเมืองนอกไหม เคยไปพากย์หนังที่เมืองนอกไหมคะ
ฉันเคยไปเมืองนอกกับทางรัฐบาลนี่เคยรับฉันไป
เหรอ โอ้
ท่าน สมัยไหนก็ไม่รู้น่ะ
ไปพากย์หนังไปโชว์เขาเหรอคะ
พากย์หนังให้กับ ทางราชการ
เสด็จองค์ชายเล็กพาไป
ไทยเล็ก
อืม
ผ่านมาหมดแล้วทุกจังหวัดเลยทั้งเหนือทั้งใต้เลย
อืมฮึเที่ยวคุ้มเนอะ
ใช่คุ้มแล้ว
อืมแฟนคลับก็เยอะไม่น่าตอนนี้มีแต่แฟนคลับแม่ทั้งนั้นน่ะไม่มีแฟนคลับหนูหรอก อืม
ไหมเนี่ย
นี่ ดูสิดูสิ
โอ้โห
<laughs> เห็นไหม
โอ้จังเลย โอ้โห อยากสนุกงี้บ้างจังเลย
อยากไปกระโดดน้ำเหรอคะ นะสวยไหมคะ
นี่เราจะมีโอกาสไปไหมเนี่ย
อยากไปใช่ไหม
อยากไป
อยากไปแต่แม่นั่งเรืออย่างนี้ไม่ไหวเรามันกระแทก
เหรอ
จ้ะ นี่ดูเต่า เห็นไหมคะนี่ดูหนูดูหนูดูหนู
ดีนะได้มีโอกาสไปเมืองภูเก็ตเนี่ย
อืม เอาไว้ไปเที่ยวไหนๆที่ใกล้ๆเอาไปพัทยาแล้วกันนะ พัทยาใกล้หน่อยนะคะ ดีไหมคะ นะเดี๋ยวหนูพาไปพัทยาเดี๋ยววันไหนว่างๆเราไปพัทยากันนะ สองคนแม่ลูกวันนี้จะไปส่งน้ำพริกด้วยกัน แล้วก็ต้องไปส่งน้ำพริกกันเพราะเป็นน้ำพริกคุณยายศรี ใช่ไหมจ๊ะ
พี่มาสี
ใช่ต้องส่งด้วยตัวเองเนอะ
ค่ะ
ไป ค่อยๆเดินนะคะเดี๋ยวหนูเปิดประตูก่อนนะ เปิดปั๊บนี่ ดูนะคะดูคุณแม่หนูนะขึ้นรถนะ ระวังมือ นี่ค่ะบ๊ายบายไปส่งน้ำพริกก่อนนะ เมื่อวานดู MasterChef เห็นน้องๆเขาทำแล้วอยากทานมากเลย ไม่รู้น้ำขนาดนี้ได้หรือยังคนไม่เคยทำกับข้าวต้องลองดูนะคะ จะรอดไม่รอดไม่รู้ไอ้ น้ำ80 องศาไม่รู้ต้องปิดแก๊สหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะรอดไม่รอด จะยังไงกันเนี่ยปิดแก๊สไหมอะ เขาบอก3 นาทีปิดแก๊สดีกว่าหรือไม่ปิดดี หรือปิดดีทำไม่เป็นเลยอะ เปิดดีไหมอะเปิดก็ได้3 นาที เดี๋ยวนะสุกหรือยังก็ไม่รู้อะยังไม่ถึง3 นาทีเลย สงสัยจะไม่รอดเละเทะหมดเลยอะ อุ่นๆก่อนนะและต่อไปเขาก็ทำอันนี้ เขาบอกว่า คาราเมล เราไม่มีคาราเมลนะเราก็ใช้เป็นนมสดแทนเพราะบ้านเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอบก่อนนะ โอ๊ยงงๆจุดแก๊สก็ไม่ค่อยเก่ง ไอ้ยะ อ่ะ ตอกไข่ก่อนอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาเอาแต่ไข่แดง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายโหงแล้ว ตายโหงแล้วทำยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้ย อ่ะไข่แดง ว้าย ไข่แดงใส่ลงไป มือก็เลอะเทอะหมดแล้วขอป้ายก่อนนะ ร้อนหรือยังอะเนี่ย คาราเมลไม่มีเอานมแทนไปก่อน จะกินได้ป่ะก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ลองมาดูที่นี่เลย มาดูตรงนี้สิ เราไหวไหมเนี่ย ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ได้หรือยังก็ไม่รู้ไข่ โอ้ คนไม่เคยทำกับข้าวนะแต่อยากจะทำ เพราะว่ารายการ MasterChef นี่เองทำให้เราอยากทำกับข้าว เห็นน้องพัตเตอร์เขาทำ อยากให้น้องพัตเตอร์ทำให้ทานจริงๆเลยจะทำยังไงดี ชอบน้องคนนี้เขามาก เขาเป็นเด็กที่เก่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้น้องพัตเตอร์มาเป็นครูสอนเราซะดีไหมแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย แล้วมันจะเป็นซอสได้ยังไงอ่ะเทนมไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่กินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ว่ากัน ไม่รู้ทำไม่เป็นอ่ะ มันไม่ใช่ซอสแล้วอันนี้ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเละเทะไปหมดแล้ว โทษนะคะ คาราเมลซอสสภาพมันเป็นอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ซอสมะเขือเทศแทน ทีนี้ตัดนะแม่ดูนะว่ามันจะไหลไหมมันจะไหลไหม มันไม่ไหลนี่เป็นอย่างนี้ วันนี้วันพระแม่เขาก็ทานไส้กรอกได้ส่วนพี่ไม่ทาน สรุปไม่สำเร็จ ไม่เหมาะที่จะเป็น แม่ครัว ไม่เหมาะจริงๆ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูตัดให้แม่ดีกว่าง่ายๆ <laughs> นี่มันเป็นไข่ต้มซะแล้ว ค่ะมันเป็นไข่ต้มเลยนะมันไม่เป็นไข่น้ำแล้วอ่ะ ส่วนผักก็เป็นผักแคล หั่นไปหั่นมาไม่น่ากินนะแม่ หนูว่าไม่รอดอ่ะ
น่าไปตรงนี้ มันไม่มันแข็งเสียง
มันไม่รอดอ่ะหนูไม่เหมาะจะเป็นแม่ครัวจริงๆ สรุปสั่งเขามากินดีที่สุด แข็งก็แข็ง หนูขอโทษนะกับข้าววันนี้มันไม่อร่อยแล้วอ่ะ มันเละเทะไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่ลองชิมนะจ๊ะมันจะต้องอร่อยเพราะซอสมะเขือเทศไม่ใช่อร่อยเพราะฝีมือหนู อันนี้ไปกินมันแข็ง เดี๋ยวหนูกินเองอะค่ะ
ขอบคุณนะ
ช้อนนะคะ หนูราดไปเลยดีกว่านะ
ไม่ชอบ
อ่ะ ตาหนูกินบ้างนะหนูจะรู้แล้วว่ามันจะอร่อยไม่อร่อย เมื่อวานเขาผ่านะฟ้าบไส้ไหลนี่ไส้ก็ไม่ไหล สรุปชีวิตก็ได้แค่นี้ค่ะ
เลิก
ทานได้ไม่ได้ก็ต้องทานนะ
เลิกกันเนาะ
บ๊ายบายแม่ก็ชมว่าอร่อย <laughs> เล็บ ดีไหมคะชอบสีนี้นะ บอกเอาสีแดงแป๊ดก็ไม่เอานะ ในการหนูก็ทาไม่ค่อยเก่ง นะ อยู่บ้านก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์เข้าใจไหมคะเพราะแม่เขาชอบทาเล็บแต่ออกไปข้างนอกไม่ได้ช่วงนี้โควิดมันระบาดเราก็ทาเอง ถึงมันจะไม่สวยเหมือนช่างแต่ก็มีความพยายาม
หาสียากเลย
หาสียากที่แม่ชอบอ่ะ
สีนี่ ไม่ค่อยมีใครก็ทากันเนี่ย
ของพี่พีทของพี่พีทมา
ก็หายาก
<laughs> เอาของพี่พีทมาทาให้แม่คะ มีสีฟ้าด้วยนะเนี่ย คนไหนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ดูแลคนแก่กันไปนะ ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านก็ดูแล ในช่วงเช้าเดี๋ยวก็จะลงไปทำไข่น้ำให้คุณแม่ทาน ทำเป็นไม่เป็นเนี่ยก็ลองเมื่อวานดู Master Chef อยากทานมากเชียร์ตอนนี้เชียร์มากๆเลย Master Chef เนี่ยน้องพัตเตอร์เก่งมาก อยากให้น้องพัตเตอร์เขาได้เป็นแชมป์ ทุกวันอาทิตย์หนูไม่ไปไหนเลยหนูจะต้องอยู่บ้านดู Master Chef ค่ะ เชียร์น้องพัตเตอร์เขาเชียร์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 ให้เขาไป น้องพัตเตอร์เขาจะได้เป็นแชมป์เพราะเขาฝีมือดี เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ฝีมือดีเอ๊ะไหนโชว์สิจ๊ะ นี่ชอบไหมคะถึงมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่หนูก็พยายามเต็มที่แล้ว โอเค ช่าง โอเค
สวยนะ
เรียบร้อยไป ลงไปรับ